เอากระแสน้ำก็ถือว่า
ถือว่ามีฝีพายมา
ให้ความร่วมมือแล้วบาดนี้นะ ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วพี่น้องป้องไปคู่ที่สิบเก้าเป็นการพบกันระหว่างเทพธนาไซเทพธนันไซจากหน้าเหนือแข่งขบวนแข่งขบวนพบธิดาสุดใจหนึ่งอยู่เบื้องวังจะหนีได้ตลอดปลอดภัยถ้าเสียรอบนี้บ่มีโอกาสได้แก้โตตกแล้วตกเลยคู่ขี้สูสีหนีได้บ่เทพธนันไซตามขึ้นมาตามเพื่อหวังแต้มเช่นเดียวกันเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยคู่นี้ก็สูสีกันมาแล้วจังหวะนี้ธิดาสุดใจหนึ่งอยู่เบื้องฝั่งพบกับเทพธนันไซอยู่เบื้องฝั่งจังหวะนี้เริ่มพายปอแป้ปอแป้ปอแป้แกแพงไว้ใส่กันร้อยเมตรสุดท้ายตอนนี้ยังโมโหไพ่อยู่อยู่ไพ่จะไปเพราะว่าตามไฟตามแกแพงเบียดเสียดซี่กันบัดสุดท้ายบัดเดียวผลว่าจังหวะนี้เริ่มตีแห่งแสงนี้ออกมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้วได้ประมาณสองร้อยเมตรแล้วตอนนี้เทพธนันไสเริ่มตีแหงแสงหนีจากธิดาสุดใจของพี่น้องบ้านนาไฮแล้วเว้ยว่าเทพธนันไสเพิ่นก็ว่ามาไกลเส้นกันมาจากแขวงคำมวนพูนละเว้ยเริ่มตีแหงแสงหนีแล้วจ้า
สองร้อยเมตรสุดท้ายจะเขาเห็นใส่ในน้ำของเมืองหินบูนตีแหงแสงห่างออกมาส่วนธิดาสุดใจบอกว่าลำนี้ลำนี้ถ้าเสียลองนี้ไม่ยกเหือแล้วก็ขึ้นมาเต้นลาวเหนือกินเบียร์แซ่บๆกินเบียร์แซ่บๆส่วนอีกลำหนึ่งเทพทะนันชัยเทพทะนันชัยในน้ำของสีพายบ้านหวยนางลี่เมืองตะแขกของดีเมืองขนมปานตีแหงแสงหน้าร้อยหน้าร้อยตาตีแหงแสงห่างละเจ้า
หนีแล้วในนำเทพธนันไซนาเหนือแข่งขบวนเริ่มเริ่มจอกแจกขึ้นมาเริ่มห่างหนีมาแล้วก็ ปล่อยเหือไหล
เข้าเส้นไซเจ้ากรรมการผู้ทรงเกียรติบอลซาตัดสินในเหือเทพธนันชัยจากพี่น้องบ้านนาเหนือเมืองหินบุญแข่งขมวนเป็นเหือชนะเทพธนันชัย เมืองหินบุญแขวงคำมวนเป็นเหือชนะส่งบนในธิดาสุดใจในสาย บี้พายสองรองบ่มีคะแนนเป็นลำที่สามที่จำเป็นต้อง อกหักเจ้า ขึ้นมาพักผ่อนกินเบียร์อยู่ดาวเหนือ